สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายพี่น้องเอาล่ะครับบัตตานี สะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอโมริมสั่งเด้งโอนาน่าพ้นทีมเปิดซีซั่นเตรียมเปิดตัวเจรจาเดเคอาคืนรังสุดช็อกนะครับ โอ้ยให้ได้ได้ไหมสาธุพี่น้องเอ่ยสิเลียหูดากอโมริมเลยครับพี่น้อง แมนยูหันโอนาน่าพ้นทีมเปิดซีซั่นนะครับสื่อเผยเตรียมเจรจาเดเคอาคืนรังคืนรังช็อกโลก ด่วนกระแสข่าวสุดช็อกสะเทือนแคมป์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อสื่อดังเมืองผู้ดีอย่างซันสปอร์ตประโคมข่าวว่า รูเบน อโมริมได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการหันชื่ออองเรโอนาน่าในทวารมือหนึ่งออกจากทีมในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกที่ดวลกับอาร์เซนอลและแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์รายงานระบุชัดว่าการตัดสินใจฟ้าผ่าครั้งนี้ไม่ได้มาจากปัญหาการบาดเจ็บแต่เป็นผลโดยตรงจากความไม่พอใจในฟอร์มการเล่นของนายด่านชาวแคเมรูนที่ยังไม่สามารถสร้างความอุ่นใจให้กับแผงหลังได้นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม สถานการณ์ที่มีความร้อนแรงขึ้นไปอีกนะครับเมื่อแหล่งข่าววงในยืนยันว่าบอร์ดบริหารของแมนยูกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึง เดเคอาร์ หรือหลวงพี่เดอดีตนายทวารขวัญใจมหาชนซึ่งตอนนี้เหลือสัญญากับฟิออเรนติน่าอีกเพียงแค่ปีเดียวให้กลับมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งแบบสุดเซอร์ไพรส์หากดีลในฝันของแฟนบอลปีศาจแดงครั้งนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะจะถือว่าเป็นการกลับมาของตำนานผู้รับใช้สโมสรอย่างยาวนานกว่า สิบสอง ปีและเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่สำคัญก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงแฟนบอลต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะฮะโอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนมีเดเคอาอยู่กะบ่เห็นคุณค่าเขาเนาะแม่นอยู่เจ้าก็เฮ็ดเวียกเขาคักตอนบักเอริกเทนฮากครับเอริกเทนฮากนั่นล่ะครับมันไล่เขาหนีครับพี่น้องเอ้ยตอนนั้นเซฟจนมือแตกเพิ่นไปซื้อบักอองเดโอนาน่ามาแถมยังซื้อเอาตายบ่ยินดีมาอีกกูละเงิดมึงซื้อแต่ละโตนี่บักเทนฮากเอ้ยกูสงสารเดคืออาเสพมาสิบสองปีจนได้รับฉายาว่าหลวงพี่เดโอ้ยมีกูไว้มึงบ่แพ้บักฮาเทนฮากเฮ็ดไปทั่วทีมเนาะพี่น้องเอ้ยจะไหนก็ขอให้ได้เด้อดิวนี้พี่น้องครับ ด่วนอัปยศเสียงแตกพลาเทนเบิร์กฟันธงประตูชัยปืนใหญ่ปล้นชัยชนะแมนยูชี้ พี จี เอ็ม โอ แอล ล้มเหลวซ้ำซาก โอ้ยบักกรรมการเอ้ยตัดสินอีหยังอีกเมื่อใดมึงสิพัฒนามึงเป็นหอดพรีเมียร์ลีกได้พี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วมึงกระป่นชัยชนะโพดแนวนี่โอ้ยกูละเงิด เปิดซีซั่นเดือดคลาเทนเบิร์กนะครับและยาฟสตัมได้ประสานเสียงชี้ประตูชัยปืนใหญ่ปล้นสามแต้มจากแมนยู จวก พี จี เอ็ม โอ แอล ล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อไหร่มึงสิพัฒนาว่าโอ้ยเจอแต่ปัญหาเก่าๆพี่น้องเอ่ย ประเดิมสนามนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ก็เกิดประเด็นดราม่าร้อนระอุขึ้นทันทีในเกมที่แมนยูเปิดบ้านพ่ายกับปืนใหญ่อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์อย่างหนักต่อการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและทีมงาน วี เอ อาร์ แม้ปีศาจแดงนะครับจะได้ฟอร์มอันน่าประทับใจจากสองแข้งใหม่อย่างมัตตุกุนย่าและแบนนิมิโมแต่ก็ไม่สามารถเจาะตะข่ายคู่แข่งได้ก่อนจะมาเสียประตูในช่วงต้นเกมจากลูกโหม่งของริคาโด คาลาฟิโอรีซึ่งกลายเป็นประเด็นและเป็นปัญหาที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกจุดเกิดเหตุจังหวะปัญหาที่ วี เอ อาร์ มองข้าม ในจังหวะเตะมุมที่นำมาสู่ประตูชัยของอาร์เซนอลภาพช้าแสดงเห็นถึงอย่างชัดเจนว่าวิลเลียมเซบลาประกันหลังของเจ้าบ้านมีการปะทะและดึงเสื้อของเมสันเมาส์อย่างจังและชัดเจนอีกทั้งยังมีการเคลื่อนที่ไปกัดขวางการออกมาเล่นบอลของผู้รักษาประตูเอาตายเบนินเดียอีกด้วย เรื่องนี้มาร์ค แพลตเทนเบิร์กอดีตเปาชื่อดังแห่งพรีเมียร์ลีกได้ออกมาฟันธงอย่างชัดเจนว่าประตูนี้ไม่ควรเกิดขึ้นโดยชี้ให้เห็นความผิดพลาดซ้ำซากของ พี จี เอ็ม โอ แอล องค์กรผู้ตัดสินอังกฤษที่เคยประกาศกร้าวว่าจะจัดการการดึงรั้งในกรอบเขตโทษให้เด็ดขาดแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าตั้งแต่เกมแรก ตอนแรกผมไม่เห็นปัญหาแต่พอมีภาพช้ามันชัดเจนมากเมาส์ถูกดึงเสื้อก่อนและบาเยนเดียก็ถูกขัดขวางในการเล่นแพลนเทเบิร์กกล่าวอย่างหัวเสีย พี จี เอ็ม โอ แอล บอกว่าจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แต่พวกเขาก็ล้มเหลวอีกแล้วตำนานยังเห็นด้วยนี่มันฟาวชัดๆในมุมมองนี้นะครับไม่เพียงมาจากอดีตผู้ตัดสินคนดังเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการตอกย้ำจากยาฟสตัมป์ตำนานกองหลังพันดุของแมนยูที่ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาหลังเห็นภาพรีเพย์ไม่ต้องมองไปที่ผู้รักษาประตูเลยมันเป็นการฟาวล์ที่ชัดเจนใส่เมสันเมาส์ก่อนยาฟสตัมป์กล่าวบทสรุปของเกมเปิดสนามจึงกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ขมขื่นสำหรับแมนยู ซึ่งไม่ได้มาจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แต่มาจากคำตัดสินที่ค้านสายตาและสร้างคำถามตัวโตๆถึงมาตรฐานของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกที่ยังคงเป็นปัญหาให้ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับกูละเงิดป่นไส้อีกแล้วพี่น้องเอ่ยโอ้ยเจแมนมึงบ่พัฒนาเนาะ วี อาร์ มีไว้ทำควยอะไรวะเนี่ยกูเหมือน คีนไล่บาญดีไปเล่นหมากรุกหลังพลาดทำแมนยูพังขาบ้าน คุมพื้นที่หกหลาให้ได้เสียก่อน รอยคีนออกลงเชงเอาตายบายินดีในทวารของแมนยูโดยมองว่าบายินดีต้องคุมพื้นที่ในกรอบหกหลาให้ดีกว่านี้ รอยคีนตำนานกองกลางของแมนยูตำหนิเอาตายบายินดีผู้รักษาประตูของแมนยูว่าควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะที่เสียประตูหลังจากปีศาจแดงแพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของซีซั่น ประตูชัยของอาร์เซนอลเริ่มต้นจากลูกเตะมุมโดยที่บายินดีออกมาตัดบอลได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ จนส่งผลให้ริคาโด คาริฟิโอรีทำประตูได้ ซึ่งบางคนก็มองว่าจังหวะนี้อาร์เซนอลควรที่จะโดนจับฟาวล์ รอยคีนแสดงความเห็นระหว่างการทำหน้าที่กูรูให้กับสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษว่าถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูคุณก็ต้องคุมพื้นที่ในกรอบหกหลาให้ได้สิ ที่ผ่านมาพวกผู้รักษาประตูกับกองหลังชอบบ่นว่าคู่แข่งเข้ามาบังมุมของพวกเขาถ้าอย่างนั้นก็คงทำแบบเดียวกันกลับไปสิเล่นให้มันดุดันหน่อยแท็กติกเยอะๆหน่อยเล่นสกปรกไปเลย ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าคนเป็นผู้รักษาประตูต้องมีความดุดันในการเล่นนั่นเป็นพื้นที่ของคุณ คุมมันให้ได้อาร์เซนอลทำได้ดีมากๆกับการเล่นในพื้นที่ที่นั่นแต่แมนยูมีจุดอ่อนอย่างร้ายแรงกับการเล่นตรงนั้น คีนโดนพิธีกรร่วมรายการถามด้วยว่าจังหวะนี้มันควรฟาวล์เข้ามาเอี่ยวหรือไม่ซึ่งอดีตแข้งชาวลีก็ตอบแบบประชดประชันว่าถ้างั้นเขาก็ควรที่จะไปเล่นหมากรุกแทนจะดีกว่า มันก็แม่นของลอยคีนอยู่ละครับพี่น้องเอ้ยกูละเงิด เอ้าคือว่าแนวนี้เป็นแต่ฟังแท้ คราวนี้ไม่สับแหลกแล้วนะฮะลิโอเฟอร์ดินานด์วิเคราะห์ฟอร์มแมนยูมองแง่ดีแม้แพ้อาร์เซนอลประเดิมซีซั่น ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับตารางกองหลังของแมนยูมองบวกหลังทีมพ่ายให้กับอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในเกมเปิดพรีเมียร์ลีกโดยชี้ว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดที่เคยเห็นจากทีมชุดนี้เลยในรอบหลายปีนะฮะ แพ้ก็แพ้ลูกอันบ่เป็นตาสิแตกดอกพี่น้องเอ้ยลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังระดับตำนานของแมนยูออกมาวิเคราะห์ผลงานของทีมเก่าหลังเปิดบ้านพ่ายกับอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในนัดเปิดพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เฟอร์ดินานด์ระบุนะครับว่าแม้ปีศาจแดงจะพลาดท่าเก็บแต้มในนัดประเดิมสนามแต่ผลงานโดยรวมก็ถือว่าเหนือกว่าที่เคยเห็นมานานโดยเฉพาะการเจอกับทีมระดับท็อป เขาเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนทั้งในแง่ของความเร็วความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและรูปแบบการเล่นที่เริ่มมีระบบที่ชัดเจนขึ้น โอ้ว้าวนี่มันเป็นฟอร์มที่ผมว่าแมนยูครองเกมเหนือกว่าทีมใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยนะ แม้จะแพ้แต่มีหลายจุดที่น่าพอใจทั้งจังหวะการเข้าทำความวูบวาบของมัตุกุญญาและบรานเนมิโมรวมถึงการวิ่งหาพื้นที่ทั้งในเกมรุกและจังหวะเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเป็นเกมรุกลิโอกล่าวอย่างไรก็ตามตำนานผีแดงยังชี้ข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขเช่นการเสียประตูง่ายจนเกินไปนายทวารต้องกล้าออกมาตัดบอลมากขึ้นรวมถึงการที่บรูโน่ ฟ ร์นันด์สถอยไปเล่นต่ำทำให้การเปลี่ยนเกมมีช่องโหว่อีกทั้งมีปัญหาความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่อาจส่งผลหนักเมื่อต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า เฟอร์ดินานด์ทิ้งท้ายด้วยว่าแมนยูนะครับยังต้อง เติมความหลากหลายในการเข้าทำโดยเฉพาะการบุกเข้าไปลุ้นในพื้นที่ประตูในกรอบเขตโทษมากกว่านี้ แต่ก็มั่นใจว่าการเข้ามาของเบนจามินเชสโกจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ในอนาคตนะครับ นี่คือสู่ข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบแปด สิงหาคม